สวัสดีค่ะพีช Daily Bunny นะคะ ตอนนี้พีชตั้งแยกเป็นรายการ Daily Bunny แทนเนาะ เพราะว่าอนาคตช่อง Saypeach เนี่ยพีชก็อาจจะทำคอนเทนต์อื่นๆที่ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องกระต่ายนะคะ แต่ถ้าใครที่เป็นแฟนน้องจูเน่นะคะ หรือว่าสนใจคอนเทนต์เกี่ยวกับเลี้ยงกระต่ายเนี่ยก็ยังสามารถติดตามได้ที่รายการ Daily Bunny เนาะพีชก็จะอัปเดตบ่อยๆเหมือนเดิมนะคะสำหรับคอนเทนต์วันนี้เราก็จะมาทำเกี่ยวกับเรื่องรีวิวขวดน้ำของน้องจูเน่ทั้งหมด 3 ยี่ห้อด้วยกันนะคะ จะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะขวดแรกที่จะรีวิวนะคะ ก็คือขวดน้ำ Lixit อันนี้นะคะเชื่อว่าหลายๆคนคงจะรู้จักแหละเพราะว่ามันเป็นขวดน้ำยอดฮิตสำหรับคนเลี้ยงกระต่ายเนาะขวด Lixit จริงๆมันก็มี 3 ไซส์ด้วยกันนะคะ แต่ว่าไซส์ที่ฮิตจริงๆสำหรับกระต่ายพันธุ์แคระอย่างแบบฮอลแลนด์ลอปเอ็นดีอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้เป็นไซส์อย่างนี้นะคะ 16 ออนซ์เนาะมันก็จะประมาณเทียบเป็นมิลลิลิตรก็จะประมาณ 470 กว่านะคะพี่ไม่แน่ใจแต่ก็ประมาณนี้เนาะก็ใช้ได้ประมาณแบบ 3 วันอะไรเงี้ยนะคะ เปลี่ยนหนึ่งทีข้อดีของอันนี้นะคะก็คือน้ำมันค่อนข้างออกไหลเยอะเนาะแล้วก็ ลูกกลิ้งมันค่อนข้างจะทำงานดีนะคะอย่างเงี้ยเวลาแบบเข้าไปทีนึงอ่ะก็น้ำออกมาได้เยอะนะคะ ข้อเสียก็คือตามนี้เลยก็คือเสียงจะค่อนข้างดังมากนะคะสำหรับใครที่แบบเลี้ยงน้องกระต่ายในห้องนอนอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนาะแต่ว่าสำหรับเรื่องอื่นๆมันก็ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือด้วยความที่ขวด Lixit เนี่ยมันเป็นขวดแบบสุญญากาศนะคะก็คือทุกครั้งอ่ะเราไม่สามารถจะแบบใส่น้ำแค่ครึ่งเดียวอะไรอย่างนี้ได้เพราะว่าระบบน้ำมันจะไม่ทำงานนะคะเราต้องใส่น้ำให้แบบ ปริ่มเต็มเลยอ่ะเดี๋ยวพี่จะลองแกะให้ดูนะคะก็คือเต็มมาจนถึงด้านบนนี้เลยเนาะให้มันล้นๆแล้วเราก็ค่อยครอบฝาปิดอย่างนี้นะคะเพราะครั้งที่เราแบบเปิดออกมาอะไรอย่างเงี้ย มันจะต้องเติมน้ำให้เต็มตลอดนะคะระบบมันถึงจะทำงานได้เนาะ แล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งสำหรับใครที่แบบเลี้ยงน้องในคอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยจริงๆเขาจะมีแบบสปริงมาให้แขวนได้แต่ถ้าพี่ลองแขวนกับคอกแล้วอ่ะคือด้วยความที่คอกอ่ะมันจะค่อนข้างหนาสปริงที่เขาให้มามันจะสั้นเกินไปมันจะแบบง้างค่อนข้างยากนิดนึงเวลาที่เราแบบต้องถอดบ่อยแบบเอาขวดไปเปลี่ยนอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องถอดสปริงออกมาทีนึงก็มันก็ไม่ค่อยสะดวกตรงนี้นะคะสำหรับใครที่เลี้ยงในคอกเนาะแต่ถ้าใครที่เลี้ยงในกรงอ่ะอันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งค่ะต่อมาอันที่2นะคะเป็นขวด Shobi Shobi จริงๆก็มีหลายรุ่นนะคะแต่อันนี้รุ่นที่พีชซื้อมันจะเป็นรุ่นที่แบบสามารถเปิดเติมน้ำได้ข้างบนเนาะ เป็นอย่างนี้นะคะมันก็สะดวกสำหรับใครที่แบบ ติดในคอกอะไรที่แบบยากๆอะไรเงี้ยไม่อยากถอดขวดออกไปบ่อยๆนะคะเราก็สามารถเติมน้ำข้างบนได้เลยหรือแบบบางวันที่เราแบบอยากเติมแต่ว่าไม่อยากเอาขวดมาล้างขี้เกียจเอาขวดมาล้างอะไรเงี้ยแล้วก็เติมผ่านข้างบนได้เลยนะคะอันนี้ไม่ใช่ระบบสุญญากาศเนาะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเติมแบบไม่ต้องเต็มก็ได้สมมติว่าใครขยันแบบล้างขวดทุกวันเงี้ยอาจจะเติมแค่ครึ่งเดียวอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เขาทำเอาไว้ให้ติดกรงเนาะมีตรงนี้ขันได้แต่ถ้าใครที่เป็นคอกแบบพีทอะถอดอันนี้ออกนะคะด้านหลัง แล้วก็เสียบมันกับชุดของเซ็ตห้องน้ำของบันเดอร์แลนด์เนี่ยมันก็จะเสียบได้แต่ว่ามันก็จะแบบเหลือๆหน่อยนะคะเดี๋ยวจะ insert ภาพให้เนาะก็คือถ้าน้องกระต่ายใครที่แบบดันเก่งๆอ่ะอันนี้มันจะถอยไปข้างหลังนะคะทำให้ปากมันแบบพ้นจากเซตห้องน้ำมาแค่นิดเดียวอะค่ะมันก็จะลำบากตรงนี้เนาะ สำหรับข้อดีนอกจากที่แบบเติมน้ำได้ข้างบนแล้วอะอันนี้ปากมันค่อนข้างเล็กกว่า Lixit อันเมื่อกี้นะคะ ก็คือมันจะเหมาะสำหรับใครที่แบบเพิ่งรับน้องมาจากฟาร์มตัวเล็กๆอะไรเงี้ยมันก็จะค่อนข้างพอดีปากกว่าอันเมื่อกี้นะคะแต่ข้อเสียพี่รู้สึกว่าลูกกลิ้งมันค่อนข้างค้างแบบอย่างเงี้ย คือบางทีมันจะค้างไม่เหมือน Lixit นะคะ Lixit จะไม่เคยเห็นค้างเลยก็จะออกมาตลอดอันนี้บางทีมันจะมีค้างนิดนึงเพราะว่าลูกกลิ้งมันค่อนข้างเล็กแล้วก็น้ำมันจะออกทีละน้อยกว่าขวด Lixit นะคะ ก็คือจะเหมาะสำหรับกระต่ายตัวเปียกๆแหละที่แบบเขายังแบบไม่ต้องดูดน้ำเยอะมากอะไรเงี้ยแต่สำหรับจูเน่ตอนแรกเขาก็ชอบอันนี้ดูดดีนะแต่ว่าพอตอนเขาโตขึ้นนะเขามีท่าทีค่อนข้างจะแบบต่อยขวดอะไรเงี้ยเหมือนกับแบบน้ำมันไหลไม่ทันใจเขาก็จะต่อยขวดแบบ ต่อยปลายอะไรเงี้ยให้มันออกเร็วๆขึ้นนะคะก็เลยเป็นสาเหตุที่พีชเปลี่ยนไปใช้ตัวที่3นะคะอันนี้ตัวที่3นะคะ เป็นที่ให้น้ำอัตโนมัติ GEX เนาะอันนี้ตัวเครื่องไม่อยู่เพราะว่าเสียบอยู่ในกรงแล้วนะคะเดี๋ยวพี่จะใส่รูปให้อีกทีเนาะก็อันนี้มันจะเป็นชามน้ำอัตโนมัตินะคะถามว่ามันต่างจากชามปกติยังไงนะคะก็คืออันเนี้ยมันจะมีแบบขนาดค่อนข้างเล็กกว่านะคะแล้วก็พอกระต่ายดูดน้ำไปจนถึงแบบปริมาณลดลงระดับหนึ่งอะมันก็จะค่อยๆเติมน้ำโฟลว์น้ำออกมาจากขวดลงมาให้เองนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องแบบเททิ้งน้ำไว้เยอะๆให้น้องกระต่ายเหมือนกับชามน้ำปกติเนาะอันนี้มันก็ช่วยป้องกันการที่แบบว่ากระต่ายคว่ำชามน้ำอะไรเงี้ยหรือว่าลงไปเล่นน้ำได้นะคะข้อดีก็คือกระต่ายใครที่แบบกินน้ำจากขวดไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะกินน้ำอันนี้ได้เพราะว่ามันเลียนแบบการกินน้ำของกระต่ายตามลำธารอะไรเงี้ยตามธรรมชาติของมันนะคะอันนี้พี่ชอบตรงที่เขาเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเนาะสินค้าเขาก็ค่อนข้างจะทำมาแบบ งานนี้แบบมีมาตรฐานแล้วก็อันเนี้ยเซตเนี้ยมันแพงจริงนะ550แต่ว่าเขาจะมีแถม refill มาให้ด้วยนะคะเป็นกล่องนี้อีก2ชิ้นเนาะก็ค่อนข้างคุ้มอยู่แหละอันนี้เท่าที่ถามแบรนด์มาเขาก็แนะนำว่า refill เนี้ยให้เปลี่ยนทุกเดือนเนาะแต่ว่าอย่างของพีทน้องแบบกินน้ำกรองและต้มอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่ก็อาจจะใช้แบบ2เดือนเปลี่ยนทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าใครที่แบบไม่ได้แบบกรองน้ำต้มน้ำให้น้องอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้อันนี้ก็เหมาะอยู่มันก็แค่จะแบบเปลี่ยนไส้กรอง refill เท่านั้นเองนะคะ ก็สำหรับอันนี้ข้อดีก็คือน้องกินน้ำได้ง่ายเนาะแล้วก็แต่ว่าข้อเสียมันก็มีก็คือด้วยความที่มันเป็นแบบเหมือนถ้วยน้ำอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะบางทีจะมีเศษขนของน้องตอนผัดขนตอนที่เขาแบบยื่นหน้าลงไปกินหรือแบบเศษหญ้าที่มันปลิวในคอกเศษฝุ่นอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องถอดตรงแบบตรงชามน้ำมาออกมาล้างบ่อยๆนะคะ อ๋อแล้วก็เวลาสมมุติว่าจะเติมน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ต้องถอดขวดออกมาแล้วก็หมุนเกลียวนะคะเติมน้ำทางข้างบนมันก็จะเทียบกับ Shobi อันเมื่อกี้ก็คือจะเติมยากกว่านิดนึงแต่ว่าก็ไม่เท่าอัน Lixit นะคะ ส่วนตัวแล้วพี่ก็คือตอนนี้ก็ใช้อันนี้เป็นหลักนะคะก็ไม่ได้ใช้ขวดน้ำแล้วอย่างเพราะว่าอย่างตอนที่เปลี่ยนจาก Shobi มาเป็นอันเนี้ยก็ใส่ไว้ทั้งคู่นะคะให้จูเน่เขาเลือกเขาก็กินแต่อันนี้เลยเขาก็ไม่กิน Shobi แล้วก็เลยใช้เป็นนี้แทนนะคะแต่ถ้าให้แนะนำสำหรับใครที่แบบเพิ่งรับกระต่ายใหม่ๆอยากฝึกให้เขาแบบกินจากขวดน้ำมากกว่าเนาะเพราะว่าแบบสมมุติว่าอนาคตเราจะต้องพาน้องไป admit โรงพยาบาลหรือว่าพาไปฝากเลี้ยงที่แบบโรงแรมกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะมีแค่เป็นขวดน้ำเตรียมไว้ให้กระต่ายกินนะคะซึ่งถ้าน้องติดกินแบบนี้แบบชามอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้เนาะเวลาที่เราไปฝากไว้เลี้ยงไว้ที่อื่นนะคะสำหรับ GEX อะมันคือเลียนแบบการกินน้ำตามธรรมชาติอยู่แล้วมันไม่ได้ต้องฝึกกระต่ายเนาะก็ถ้าใครที่แบบอยากใช้อันนี้ก็อาจจะให้แบบเขากินขวดน้ำไปสักระยะหนึ่งก่อนแล้วถ้าเห็นว่าน้องเป็นคนกินน้ำเยอะแบบขวดดูไม่พออะไรเงี้ยเขาดูแบบต้องใช้เวลากินนานอะไรเงี้ยก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะก็ฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับการรีวิวขวดน้ำ3ยี่ห้อเนาะสำหรับใครที่แบบเพิ่งเลี้ยงกระต่ายอะไรเงี้ยก็ลองไปศึกษาดูได้นะคะว่ากระต่ายบ้านเราน่าจะเหมาะกับแบบไหนมากกว่าอะไรเงี้ยเนาะก็ถ้าชอบคอนเทนต์นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ